สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
พบกับรายการ Happy English by ครูสมศรีครับผม
ค่ะ
คุณครูครับ
จ้ะ
แต่ก่อนคุณครูเคยสอนศัพท์ภาษาอังกฤษผมคำหนึ่ง
อ่า
เป็นคำง่ายๆเลย
อ่า อ่า
นะฮะ แต่ใช้ได้กับสังคมทุกวันนี้เลย
อ่า
คุณครูบอกว่าให้ผมจำคำว่า คนขายปลา
อ่า
คือคนขายปลาเนี่ย เราห้ามไปยุ่งกับคนขายปลา
อ่า
เพราะภาษาอังกฤษเรียกว่า selfish
อ่า
ฮะ ผมยังจำได้เลย
ใช่
นะฮะ คือคนขายปลาเนี่ยเป็นคน selfish เนี่ยแปลว่าเห็นแก่ตัว หรือว่าหน้าเลือด
ใช่ อ่าใช่แต่ตัวสะกดนี่
นั่นเอง ผมจำได้
selfish selfish แค่พ้องเสียงนะคะค่ะใช่
ครับ ครับผมฮะแล้ววันนี้คุณจะสอนคำว่าอะไรดีครับ
วันนี้คุณครูก็ต้องสอนคำที่ตรงข้ามกับ selfish
ครับ
นั่นก็คือ selfless
อ๋อ
self คือตัวเรา
ครับ
myself yourself ตัวคุณตัวฉัน less เป็นคำที่มาเติมข้างหลังแปลว่าไม่พี่หนุ่มเคยร้องเพลงนี้ไหมคะ
ครับ
My endless love
My endless love
โอ้โหเสียงยังเพราะ
โอ้โห ครับผม
ขยี้หัวใจเลยนะคะ
ฮะ
endless love คือรักไม่รู้จบค่ะ
รักที่ไม่มีวันจบสิ้นครับผม
ใช่ ฉะนั้น selfless นั้นเนี่ยจึงแปลว่าไม่มีความเห็นแก่ตัวค่ะ
โอ้ เป็นสิ่งที่ดีมากเลย
ดีมากค่ะ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้นะคะ เรามารู้จักคำว่า selfless selfless คือที่ไม่เห็นแก่ตัวค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ True love is selfless. It is prepared to sacrifice. True love is selfless. It is prepared to sacrifice. ความรักที่แท้จริงต้องไม่เห็นแก่ตัวค่ะ
ครับ
และจะต้องเป็นการเริ่มต้นของคำว่าเสียสละค่ะ
ครับ ก็คือความรักก็คือการให้นั่นเอง
ใช่
เหมือนกับน้องๆนักเรียนนะครับ บางทีเรามีขนมอยู่ชิ้นหนึ่ง
อืม
พอเราจะทานทั้งหมด เราหันไปดูอาจจะมีเพื่อนเราอีกคนหนึ่ง
ใช
ที่นั่งอยู่รอบข้างๆเราอาจจะ
่ เออ
คนหนึ่งสองคน
เออ
ก็แบ่งปันให้เขาด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดอะไร
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เราให้เขาแล้วเนี่ยเราไม่เห็นแก่ตัว บางวันเพื่อนๆเหล่านั้นเนี่ยเขาอาจจะแบ่งขนมให้กับเราก็ได้
ใช่ค่ะ
นะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ผมว่าสำคัญ
อืม
บางครั้งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่กลับมาที่บ้านเนี่ยจะหิ้วถุงขนมหิ้วถุงกับข้าวก๋วยเตี๋ยวข้าวต่างๆมาไว้
เตรียมไว้
เตรียมเอาไว้ เพราะว่ารักลูก
ใช่
บางครั้งลูกโตแล้ว เริ่มทำงานได้แล้ว บางครั้งกลับบ้านเนี่ยก็ควรจะหิ้วอะไรไปวางไว้ใต้ฝาชีหรือว่าในตู้เย็นบ้างเผื่อคุณพ่อคุณแม่ตื่นมาตอนเช้าจะได้อุ่นทานได้
อืม ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่า
นะ
true love ที่แท้จริง เพราะ true love is selfless ความรักที่แท้จริงไม่ยึดติดตัวเราและไม่เห็นแก่ตัวค่ะ
ครับผมก็กลับมาพบกับครูสมศรีนะครับกับผมได้นะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมช่อง DLTV หรือ Facebook Happy English by ครูสมศรีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ